แกล้งคนดีกว่า <laughs>
ฝันดีครับลุง
นี่มึงจะคิดว่าจะได้ที่หนึ่งตลอดเหรอไอ้สัตว์มันต้องมีอุปสรรคหน่อย ไม่ใช่อยู่นี่หรอ เชื่อมันข้ามไปแล้วไม่ได้เราต้อง เจอตรงไปตรงไปตรงไป ทางนี้ทางนี้ รูเดียวเท่านั้นครับรูเดียวเท่านั้น <laughs>
ลุง
รูมีต้องกว้างไอ้เหี้ยเสือกมาชนรถกูเฉย
ไอ้เหี้ยรถ
เอ้ยแล้วไอ้พวก เซียนอะไอ้เหี้ยต้องเจอผมปราบเซียนไอ้นี่ได้ที่หนึ่งเว้ย นี่นี่มันจะลงมาเหินชนแน่นอนเดี๋ยวนึงเดี๋ยวนึงเอาเรามันเหินตอนมันเหินมันต้องชนไอ้เหี้ยมันได้กูเหี้ยอย่างไกลเลยไอ้สัตว์อันนี้นอกรอบปะเนี่ย เดี๋ยวนึงนะตรงไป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 แล้วไปทางไหนต่อวะ หนึ่งคิดก่อน มันมีทางเหินเท่านั้นมันไปไกลไปไปไกลไปเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้มุมนี้มุมนี้นี่นี่นี่
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
<laughs>
โอ้โหเล่นสกปรกเกิน
เล่นสกปรก ใครเล่นสกปรกกับมึงวะ ใครเล่นสกปรกวะ ไอ้เหี้ยไม่มีใครเล่นสกปรกนะ เฮ้ยเหี้ยมีคนยิงปืนด้วยสัตว์ เหี้ยโกงเกินไอ้นี่สกปรกของจริง ไอ้เหี้ยที่หนึ่งมันเก่งจังวะ ทางนี้แน่นอน เออต้องสูสีกันหน่อยแบบเนี้ยเออ พนันไหมว่ามันมีคนชนเสา คุณเชื่อป่ะว่าต้องมีคนชนเสา ชนดิชนดิเสาเนี้ย ต้องมีแหละไอ้เหี้ย ถอยไม่ได้โกงไปไม่เอาผมจะผมจะแค่มาดักที่หนึ่งมันให้ที่หนึ่งมันโดนนะแล้วให้ที่สองที่สามมันตามทันหน่อย อะไรวะแป๊บหนึ่ง เฮ้ย อ้าว งานแม่งต้องล่มไอสัตว์ มันคือใครวะ เชี่ยแก๊งที่อะไรแก๊งบีบีเนี่ย โอ้ยแก๊งบีบีเยอะเนี่ย บี เอฟ ดี จี ดี จี อยู่ไหม ดี จี ทำเชี่ยอะไรวะ อ๋อเพิ่งเกิดเพิ่งเกิด ผมลองดักแทงมันไหมแล้วก็แบบว่า ดักแทงมันอะแล้วให้มันเสียวเล่นนะดักแทงมันก่อนให้มันเสียวเล่นให้มันเสียวเล่น ให้มันเสียวเล่น ผมว่ามันไม่มีประกันอาวุธ เหี้ยอยู่ไหนวะปืนกู เอาเดเอาเดใส่เกราะไอ้สัตว์ ชี้ไม่โดนมันไปเบิกรถแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เสียวดิมึงอะเสียวดิมึงอะ เหี้ยเสียวดิ เหี้ยเบิกรถ เฮ้ยหลบ สวยล้ม เฮ้ยสนับ เฮ้ยสนับ เฮ้ย เฮ้ยสนับ ใส่เกาะก่อน ดีนะ ตื่นเต้นไหมล่ะมึงไอ้สัส หอด้วย แก้มาก่อนแก้มาก่อน เอาแล้วมึงไม่มีประกันอาวุธด้วยดีนะกูเจอมึงถูกเวลาแหละ เสร็จโจรนะพนม เดี๋ยวทำท่าขี่ไปเอาสามสี่ก่อน <laughs> ใจสั่นนะกูบอกเลยใจสั่นนะ กูบอกเลยสั่นดิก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 อะ <laughs> ใจสั่นนะมึงไอ้สัตว์
แถวคุกใหญ่ไม่ใช่เหรอ เอออยู่
โอ้โห ลุง อะไรเนี่ย
ไม่สิบครับพี่ เอ้าลุงเขาหายอะพี่ผมเห็นเขามากระลาดมีศพอะผมยิงเลเซอร์แล้ว จับแล้วอะ เขาหายไปหายตัวไปเลยอะพี่
เดี๋ยวเขาไปเอากับไอ้ปินเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปเอากับไอ้ปิน
กระลาดกลางอะ
ทำไมมึงไม่ต้องพูดมึงไม่ต้องพูดมึงไม่ต้องพูดไอ้สัตว์มึงไม่ต้องพูด กูจะทำให้มึงเสียวไอ้สัตว์ เออกูไม่ต้องพูด <laughs> กูไม่ให้มึงพูดหรอกไอ้เหี้ยกูจะหนียังไงวะไอ้สัตว์
โอ้
ยี่กูจะหนียังไงวะเนี่ย
ครับครับ
กูจะหนียังไงวะเดี๋ยวอ๋อตรงนี้มันจะได้ได้อยู่ นี่มันจะดียังไงวะมันออกไปไม่ได้อ่ะ
พี่อยู่ดีเขาหายไปเลย
ทักลี่ช่วยกูหน่อยทักลี่ ทักลี่กูรักแก้คนด้วยทักลี่กูต้องการกำลังเสริม
ผมแดกแล้วนะ
ทักลี่ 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 กำลังเสริม ทักลี่
ไม่ว่างครับ
กูต้องการกำลังเสริม
แล้วมาแล้วมาแล้ว
เร็วๆไอ้เหี้ยตำรวจมันแดกมือกูกูต้องทำไงกูจะหลุดอ่ะกูโดนกูโดนเด้งอยู่อ่ะกูโดน
เลข
เอ่อไม่มึงจะช่วยกูปลดล็อกได้ไงกูโดนล็อกแขนอยู่
อ้าวอ๋อโดนโดนล็อกแขน
เออมึงดู stream กูดิมึงดู stream กูดิ กูกำลังแกล้งไอ้นี่มันไม่มีประกันอาวุธกูจะทำให้มันเสียว เร็วๆเร็วๆทางนี้ช่วยกูด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้ว แหมแล้วไปโดนล็อกเฉยโอเคแป๊บนึง
แกกูดิแกกูดิ กำลังเสียวอยู่กำลังเสียวอยู่กำลังเสียวอยู่ไม่มีประกันอาวุธพระเจ้าต้องการกำลังเสริม
เฮ้ย
เฮ้ยกูต้องชุบตัวเองกูชุบตัวเองได้ปะกูหลุดเลยใช่ไหมกูยอมไม่กูยอมตาย ไม่แล้วศพมันจะหายเปล่าศพมันจะหายเปล่า
ไม่หายเดี๋ยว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 ปลดล็อกให้เดี๋ยวปลดล็อก
ปลดล็อกดิปลดล็อกดิแอบปลดล็อกดิมึงเอ้ยหายแล้ว
หายยัง
มันมันแดกกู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 บนรถเลย
ด้วยเหรอ
เออมันแดกกูบนรถด้วยไอ้เหี้ยเนี่ยมันแดกกูเนี่ยกูติดอยู่บนรถเนี่ยทางนี้ เดี๋ยวกูไปอยู่กับมันเนี่ยทางนี้
เฮ้ยกลับมาก่อน
กลับมาก่อนเหี้ยอะไรแล้วไอ้สัตว์ มึงเห็นไหมเนี่ย
แป๊บนึงนึงรอรอรอ
บอกมันบอกมันลงดิบอกมันลงดิบอกมันลงเฮ้ยมีอะไรจะคุยด้วยอะไรก็ได้ เออ
เฮ้ยอยู่ดีเขาหายไปเลยเว้ยพี่หล
นี่ไง จุด
ทักลี่กูหายแล้วกูหายกูโดนแล้วกูโดนปล่อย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 ศพหายศพหายศพหาย
เดี๋ยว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 ไปเอาศพกลับมา
ไปเอาศพนี้เอาศพมาดิ ศพหาย
เข้าแล้วเว้ย
ศพหายอยู่ตรงรถตรงรถนี่แหละมึงกูได้ยังมึงกูได้ยังกระชาติดมือ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วอยู่ไหนอยู่ไหนเอามาเอามากระลาด
กระลาดกระลาดนะ
กระลาดกระลาดกระลาดไม่ไม่ตรงจุดเผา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 
จุดเผา
จุดเผาจุดเผา เอาขอบคุณครับศพหายครับผมบักครับคุณดักเล่ ครับขอบคุณครับ เอาไอ้เหี้ยยังไม่ได้ศพเลยสัตว์ทางนี้ยังไม่ได้ศพเลยมึงมึงต้องปลดแดกมันก่อนป่ะมันแดกอยู่ป่ะเนี่ย มันโดนแดกอยู่ เออขอบคุณครับพระเจ้าครับเมื่อกี้ศพมันบักครับ เมื่อกี้ศพหายครับคุณตำรวจ
อ๋อเจอแล้วใช่ไหมครับ
เจอแล้วครับ
อยู่หลังกระดาษพี่ ขอโทษครับ
ไปเลยครับคุณตำรวจ
กระดาษครับกำลังออกหน้ากระดาษ สามสี่ หน้าสาม
สี่มาหอลงแล้ว
รู้ไปไหนอ่ะ
รู้ได้ไงอ่ะ หลังมาคอยลุงแล้ว
ลุงไม่ติดเหรอ
โอ้นี่นะร้านปืนวนกลับมาวนกลับมาใต้เราใต้ ผ่านเอ่อซอกเล็กซอกเล็ก
ทะลุไปแล้วพี่
มิติไปแล้ว
เขาทะลุมิติอะไรวะเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไล่ธรรมดายังยากเลย
มิติอยู่ตอนนี้หน้าโรงพยาบาลแล้วหน้าโรงพยาบาลแล้ว
มันรู้ได้ไงโอ้
จอดอยู่หน้าโรงพยาบาล
เอาคืนหมอแล้วครับเดี๋ยวเพิ่งจะเอาคืนหมอเลย
อ๋อ เอาศพให้หมอเอาศพให้หมอครับ
ชุบเลยครับชุบเลยชุบเลย
รอด
ว้า
มึงตื่นเต้นป่ะดีจีมึงตื่นเต้นป่ะ
ลุงเหงาใช่ไหม
มึงตื่นเต้นไหมมึงตื่นเต้นไหมกูถาม
ลุงเหงาใช่
ไม่มึงตื่นเต้นไหม
ก็มี วันวันอยู่ลุง
มึงตื่นเต้นใช่ไหม
ผมหวั่นตั้งแต่โดนยิงแล้ว
แล้วที่ผมยิงลุงตรงลุงตลาดกลางลุงหายไปไหนอะ
ก็มาอยู่
อะไรของลุง
ทะลุมิติ
โอ้โห
ไม่
แกนวับทำงาน
ไม่ผมไปแกล้งแกล้งดีจีเล่นมันไม่มีประกันอาวุธไง
โอ้ยขนลุกเลยดูตรงละ
ใจหายเว้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่านั่นไป
จับไหมพี่อ้าวไม่อยู่แล้วไม่อยู่ให้จับ
จับเพี้ยอะไรกูแกล้งคนเล่นไอ้สัส
ผมล็อกเขาไปแล้วแล้วเขาหายไปไหนได้ไง
นะครับ
ให้มึงเช็คดู When I come through J to the K มึงโดนกู slay within one เชื่อว่ามึง sorry I can't do และมึงไม่ใช่เพื่อนตอนนี้กูแม่ง get the champ โทษทีไอ้น้องบอกแค่มองดู be me get out.